หลังจากฝนตกวันนี้นะคะ ที่อเมริการัฐฟลอริดา พอเข้าหน้าร้อนแล้วก็จะมีทั้งฝนตกและพายุนะคะ ก็เข้าฤดูพายุนั่นแหละค่ะ ที่ฟลอริดามันเป็นเมืองทะเลเมืองร้อน จะมีเฮอริเคนเข้าทุกปีนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็หลังจากฝนตกพี่ปาก็ขับรถออกมาสำรวจรอบๆหมู่บ้านนะคะ แต่วันนี้เป็นนานแค่ทอร์นาโดนะคะ มาไม่เยอะนะคะ นิดเดียว เดี๋ยวจะข้ามถนนกลับไปฝั่งหมู่บ้านพี่แล้วนะคะ คือฝนตก ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มสวยงาม และสิ่งที่ได้ตามมาก็คือจะได้เก็บเห็ดค่ะ <laughs> อันนี้แหละข้อดีที่เราได้นะคะ การเดินทางที่นี่จะไม่มีรถเมล์นะคะ ทุกคนเราต้องขับรถให้เป็นใช้ชีวิตให้ได้นะคะ ก็จะเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านที่พี่อยู่แล้วนะคะ มาเลี้ยวเข้าฝั่งนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มีใครมองเห็นไหมนะคะนั่นตรงนั้นน่ะ มีกิ่งไม้ล้มนะคะ มีรถมาเก็บแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีรถเมืองมากั้นทางไว้นะคะ ทุกคนมองเห็นใช่ไหมคะ ก็จะมีรถเมืองมากั้นทางไว้ คือวิ่งได้แค่ข้างเดียวค่ะ ต้นไม้ล้มเขาก็จะรีบมาทำความสะอาด พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ คนทำงานเขาก็ทำงานค่อนข้างจะไวนะคะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ มะม่วงของพี่ก็ร่วงแบบเยอะมากค่ะนะคะ วันนี้มาออกมาสำรวจแล้วก็ออกมาจ่ายตลาดด้วยค่ะ จะซื้อบ้านเราเรียกขึ้นช่ายเนาะ salary สามีอยากทาน salary นะคะ อยากดื่มน้ำ salary เลยออกมาซื้อ เดี๋ยวเราไปทำน้ำ salary ที่บ้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เพื่อนอ่าน FC เก่า FC ใหม่ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนชาว YouTube นะคะ <laughs> วันนี้พี่ปามาทำไมหัวเราะอีกแล้ว หัวเราะทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน ใครรู้บอกพี่ปาด้วยนะคะ แก้เขินหรือเปล่าปาจะทำน้ำ salary ค่ะ ให้สามีทานดื่มเขาอยากดื่มนะคะ ทุกคนค่ะ มาจ้ะเดี๋ยวพี่ปาจะพาล้าง salary ค่ะ เนี่ยค่ะก็หัว salary ที่เราไปซื้อมานะคะ ทุกคนค่ะ ก็ซื้อมาแล้วก็มาแกะล้างให้สะอาด ตอนนี้พี่ปาได้แช่ทิ้งไว้ไปประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ แช่ไว้อ่ะ ถ้าใครจะเอาไปปลูกก็ได้นะหัวมันนะคะ พี่ปาแช่ไว้แล้ว 15 นาทีนะคะ ทุกคนค่ะ แช่ด้วยน้ำใหม่ น้ำเกลือ หรือน้ำเบกกิ้งโซดาก็ได้ใช้เบกกิ้งโซดาล้างนะคะ ทุกคนค่ะ มันจะได้สะอาดเพราะว่าของทุกอย่างที่เราจะเอาเข้าปาก เราก็ต้องแช่ไว้สัก 15 นาที อันนี้พี่ปาก็แช่ไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเบกกิ้งโซดา เอ้ยไม่ใช่น้ำสิ พี่ปาก็ใช้เบกกิ้งโซดานะคะ ล้างแล้วก็แช่ไว้ 15 นาทีค่ะทุกคนค่ะ เพื่อให้มันสะอาด แล้วก็ปลอดภัยในการกินของเรานั่นแหละค่ะนะคะ ก็แช่ไว้อย่างนี้นะ 15 นาที ก่อนนะคะ ก็จริงๆแล้วพี่ปาแช่ปลายนี้ไว้แล้ว อันนี้ก็มาแช่ตรงค้างนี่ 15 นาทีอีกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ แช่ไว้ก่อน 15 นาที เดี๋ยวพี่ปาจะไปเอาเครื่องปั่นไอเครื่องปั่นมาก่อน เนี่ยค่ะ เครื่องก็ค่อนข้างจะเก่าหลายปีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราใช้มานานแล้ว ถ้าเรามีของเก่าอย่างนี้เราก็จะได้ไม่ต้องใช้พัง เราก็เวลาย้ายไปไหนเราก็ไม่ต้องเสียดายแล้วก็ทิ้งไปเลยก็ใช้มาคุ้มแล้วล่ะค่ะ เป็น10 ปีแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เครื่องนี้เดี๋ยวอันครบ 15 นาทีแล้วเราไปเอาออกมานะคะ เราก็มาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ทุกคน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เอาไปปั่นเอาแต่น้ำได้เลยค่ะ มาจ้า เราพร้อมแล้วนะคะ เราก็เอาออกมาเลยค่ะ ก็จะเสียงดังนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ปาจะปิดเสียงนะคะ เพราะว่าตอนปั่นมันจะเสียงดังมากนะคะ ก็บางคนก็ถ้าชอบกินสดๆอย่างนี้ก็ปั่นแล้วก็กินได้เลย หรือไม่ก็ถ้าคนกลัวแบบรสชาติของเขาจะไอ้นั่นไปก็แช่เย็นจัดๆก่อนค่อยมาปั่นก็ได้นะคะ ส่วนพี่ก็เอาออกจากจะปั่นอย่างนี้เลย บางครั้งพี่ก็จะใส่ขิงลงไปด้วย บางทีก็แครอทแต่วันนี้จะปั่นสดๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ สามีพี่ได้ยินเสียงเครื่องปั่น น้ำผัก เดินออกมาเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นคนชอบมาก ถึงอยู่ไหนไกลได้ยินเสียงก็จะเดินออกมาเลย มารอเลยจ้า ก็ยังไม่เสร็จเลย บอกรินให้ฉันก่อน อยากกินอยากกินว่าสันอะเอาไปก่อน นางก็จะเตรียมอาหารให้แม่ไปด้วยในตัว เนี่ยค่ะ พี่ก็ปั่นต่ออีกหน่อยหนึ่งค่ะ ยังไม่สะเด็ดน้ำ <laughs> สามีอยากกินมาก ก็เลยต้องปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ซื้อ celery นะคะ ก็ขับรถรอบๆหมู่บ้าน ก็ไปดูนะคะว่าพายุนะคะ ทุกคนค่ะ ลมพัดต้นไม้หักพังตามข้างทาง แต่ข้อดีที่นี่นะคะ ทุกคนพอพายุมันหยุดลงน่ะ ก็คือ คนที่เขาทำคนที่เขาในเมืองน่ะ เมืองเขามาถึงทันทีภายใน 5 นาทีเขามาตัดมาเก็บต้นไม้ทำความสะอาดถนนเร็วมากค่ะ ทุกคนค่ะ อย่างไวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เมื่อกี้ก็ปั่นเพลินค่ะ <laughs> มีการปั่นเพลิน เพราะว่าสองหัวมันก็จะเต็มปกติแล้วพี่จะปั่นแค่หัวเดียว สามีพี่ก็จะกิน เมื่อกี้ก็รินใส่แก้วให้แกไปแล้วนะคะ นางก็ทำกับข้าวอยู่ข้างๆ ก็จะเสียงดังนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาสีก็จะเป็นประมาณนี้ สามีพี่เขาบอกว่าเขาชอบกินแบบนี้ แบบนี้โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นนะคะ ทุกคนเขาชอบมากกว่าแช่เย็นค่ะ ก็ถ้าใครที่สายผักที่ไม่ชอบกินผักทั้งต้นก็ลองไปหามาปั่น แล้วก็กินแต่น้ำอย่างนี้นะคะ ส่วนในนี่มันนะคะ กากมันสามีพี่ยืนกินอยู่นู่นค่ะ ดื่มใหญ่เลยค่ะ
Thank you, honey.
You like it?
Oh, it's wonderful.
เห็นไหมทุกคนกากมันพี่ปาก็
Good for my bones.
เขาบอกดีสำหรับกระดูกของเขานะคะ ส่วนกากมันพี่ปาไม่ได้ทิ้งนะคะ เอาไปใส่ใน compost หรือในปุ๋ยหมักนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่ไปอุ้ยหันกล้องหนักหน่อย อันนี้พี่ปาจะกินให้ดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง กินทั้งเหยือกอย่างนี้เลยนะคะทำกินเองไม่ได้แบ่งใครกินสองคนผัวเมีย กินในเหยือกอย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
ชื่นใจมากค่ะ เขาบอกว่าถ้าเรากินทุกวันตอนเช้าประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นการคลีนร่างกายโบท็อกได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ไปหามาทานได้นะคะ หัวหนึ่งที่พี่ปาซื้อมาหัวละ2 เหรียญประมาณ60 บาทสองหัวก็ตกอยู่ที่100กว่าบาทนะคะเนี่ยค่ะ พี่กินหมดนะคะ คนเดียว แต่วันนี้ต้องแชร์กับสามีค่ะ ต้องแบ่งปันกัน เนี่ยค่ะ วันนี้ก็นำเสนอน้ำ celery นะคะ คนสายรักสุขภาพหรือชอบกินน้ำผัก ก็อีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ค่ะ ที่กดไลค์กด Subscribe และติดตามพี่ปานะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย